สวัสดีครับ มืดพรานอีสานใต้ครับผม ก็สำหรับที่ห่างหายไปนานนะครับเนาะ ไม่ได้ลงคลิปให้พี่น้องดูครับ โอ้ ขาดแต่ยากหลายครับพี่น้องเอ้ย มีปัญหาหลายๆ อย่างครับ ช่วงนี้กำลังวิ่งธุระอยู่นะครับเนาะ โอ้ ไม่มีเวลาทำมาหาอยู่หากินให้พี่น้องดูหรอกครับ เป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วพี่น้อง <laughs> ก็ขอโทษขออภัยคนที่ติดตามผมมาโดยตลอดเลยนะครับเด้อ แต่ก็จะหาเวลาทำให้มาหากินให้พี่น้องดูให้ได้แหละครับ ก็พยายามนะครับเนาะ ช่วงนี้ยากจริงครับ โอ้ หลายๆ อย่างเข้ามาครับ วันนี้ก็ต้องไปธุระอีกครับพี่น้อง แต่ก่อนจะไปธุระยังไงก็ มาใส่กุ้งไว้เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องดูหรอกครับรีบหลายกลับมาจากธุระเสร็จก็ให้แม่บ้านกอกเหยื่อไว้ให้กัน รีบวิ่งเสียบเอาคืออะไรนี่พี่น้อง <laughs> ก่อนไปเข้าเวรนะครับเนาะ เอานี่ก็เกือบ7 โมงแล้วครับบรรยากาศ อีสานใต้ตอนเช้าๆพี่น้องโอ้อากาศสดชื่นครับ ตอนนี้อากาศพอดีพี่น้อง ไม่หนาวไม่ร้อนครับช่วง กลางคืนก็ได้ โอ้ยลืมถุงตัวนี้ไหมแต่ว่าวันนี้ก็ มาหาอยู่หากินคือเก่าแล้วพี่น้อง คอยมาติดตามรุ่นนะครับเด้อ ว่า จะพอได้อยู่ได้กินไหมเนาะครับพี่น้องครับนี่สำหรับ ไอ้ คลิปใส่กุ้งวันนี้ครับ เอาเดี๋ยวติดตามครับพี่น้องครับ หมายก็ สะหลวงเหมือนเดิมพี่น้อง หมายเดิมๆนี่แหละครับไม่มีเวลาได้ไปไกลหรอกพี่น้องเอ้ย ไหนล่ะ โอ้ยพอได้ตำได้อะไรไม่นอนนี่เนาะ โอ้ย เขาหอดอะไรพี่น้องตัวอะไรเนาะครับนั่น เอาถือว่าพอได้อยู่ครับเขาหอดเขียด เดี๋ยวรุ่นไปเรื่อยนะพี่น้องเนาะ โอ้ยไหนล่ะ ห่วย อันนี้คือไม่เข้าเลยพี่น้อง เอาหมายนั่นก็ยามเรียบร้อยแล้วครับ ก็พอได้อยู่พี่น้องครับ เดี๋ยวมารุ่นนี้ หมายหนึ่งนะครับเนาะ สะเจ้าของเองนี่แหละครับ โอ้ยอยากจะพอได้ โอ้ย หัวอาหารหกใส่ถุงปุ๋ยบ้อน ก็จะมาชี้แจงให้พี่น้องทราบนะครับ ว่าทำไมไม่มีคลิปลงต้อง2 อาทิตย์นะครับเนาะ ก็พอดี ทาง ย่าของแม่บ้านนะครับ เสียชีวิตนะครับเนาะ ก็มัวแต่ยาก เรื่องจัดงานศพเรื่องอะไรหลาย ๆ อย่างนี่แหละครับ มัวแต่ยากอยู่ สักพักหนึ่งนั่นแหละครับ ถึงจะลงตัวแล้วมีน้ำซ้ำ มาซ้ำอีกพี่น้อง นายพรานที่เคย ร่วมหาอยู่หากินด้วยกันมาเป็นเวลา3 4 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ หลังจากที่ย่าเสียได้2 วันนะครับเนาะ นายพรานที่เคยหยอกล้อสนิทสนมกันกับ มาตายอีกครับพี่น้องเอ้ยนอน น่าจะเป็น โรคหอบโรคอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ถือว่าเป็นพี่ใหญ่แล้วครับเนาะแต่ว่ายังไม่ได้ เคยออกคลิปออกอะไรร่วมสักครั้งหรอกครับ เพียงแต่ว่าเคยหาอยู่หากินร่วมกันนะพี่น้อง เคยพูดหยอกล้อเล่นกันมาโดยตลอดครับ ยังไงมา โอ้มา เป็นโรค หอบหืดหรือยังไงนี่นะครับ เท่าที่สอบถามมาเนาะครับเนาะ ก็ได้ ตายจากกันไปอีกซ้ำพี่น้องเอ้ย สร้างความเสียใจให้กับทีมงานอยู่หรอกครับ เพราะว่าสนิทสนมกันมากครับ อาจจะคิดว่าไงนะครับเนาะพี่น้องมันก็อย่างว่าเลยพี่น้องเอ้ยคนเรา คันไม่ตายซะเลยเนี่ยมันมีบอลอยู่แล้วครับประเทศไทยเนี่ย มันก็ต้องมีเกิดมีตายแล้วครับแล้วใครจะตายช้าตายเร็วเลยพี่น้อง ผมในฐานะหัวหน้าคณะทีมงานพรานอีสานใต้ก็เลย ต้องไปร่วม งานศพงานอะไรนะครับ ไป ช่วยงานช่วย การแกนั่นแหละครับ ก็นี่แหละครับเป็น ประเด็นที่ ยากจริงๆครับ แต่ยากสำไหนก็คิดถึงพี่น้องคือเก่าพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็เลยเอา มาใส่กุ้งเป็ด พอได้ตำไหมเนาะพี่น้องกินข้าวกินน้ำกับพี่น้องเด้อเวลาด้วยครับนี่ ลวก ผักกระเดาบ่ครับ เอาเดี๋ยวผมขอยกก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวไปค่อยติดตามอยู่บ้านนะครับเด้อเดี๋ยวมันจะช้าครับ เอานี่แหละครับ ผลงานเช้านี่ ก็ ถือว่าหมานพอสมควรนะครับเนาะ ไปเดี๋ยวไปล่างก่อนครับพี่น้อง โอ้ สายแล้วพี่น้องเอ้ย ไปธุระอีกเลยครับนี่ เปิดน้ำให้หน่อยอะเอาน้ำก๊อกฉีดเอาดีกว่า โอ้ย เอานี่แหละครับ ผลงานเช้านี้พี่น้อง เก็บล่างเรียบร้อยแล้วเนาะ โอ้ได้หลายเติบอยู่ครับนี่ เอาเดี๋ยวคอยติดตามนะครับเด้อว่าจะทำอะไรกินครับ เนี่ยพี่น้อง อาจารย์ที่เก็บแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย เอา โดดออกจากโคกกันที่นี่ ตำเลยครับ ใครชอบแหลกสำไหนก็ตามแต่ ชอบนะครับเด้อ เอาปรุงเรียบร้อยแล้วครับใส่ข้าวคั่ว พริกผงน้ำปลาแดกนะครับเนาะชูรส ใส่เกลือด้วยครับอย่าใส่น้ำปลาด้วยครับเนี่ย โอ้เสียดายมีมะกอกพี่น้องเอ้ยไปหามะกอกไม่ได้ครับ มีแต่มะนาวครับพี่น้อง ต้นหอมผักชีลงมา เอาเดี๋ยวค่อยไปกินข้าวนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวหาก่อนครับ โอ้ยห่วย ข้าวเหนียวก็ซื้อเข้ามาแล้วครับนี่ไม่ได้หนึ่งโอ้คือเละอย่างงี้หน่อยเนาะ คำใหญ่เลยครับเนี่ย บรรยากาศวันนี้ลมครับพี่น้อง ลมแปลกๆครับ มันเป็นแบบไหนเนี่ย ว่ามันร้อนอ้าวเมื่อกี้เนี่ย ใหญ่ฝนตกใส่ดอกมะม่วง พอได้แซมอ้อยไหมจังหน่อยพี่น้องเอ้ย มาลมนี่แหละครับ ครับ นี่ทอดนะครับเนาะ แม่แกเอาทอดกุ้งมาให้ครับ เอา อาจารย์จะไปหาอะไรหรอพี่น้องเอ้ย แรงครับ ครับ ทำไมใหญ่นะครับเรื่องนี้ ดอกหอมปุยนะครับ ลม เอา คำใหญ่ๆ ครับพี่น้อง ของครับ8 โมง9 โมงแล้ว ของครับพี่น้องเอ้ย โอ้อิ่มแล้วครับ ของหวานนะพี่น้อง ตบท้ายครับ เอาอิ่มแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว ไปธุระต่อยแล้วพี่น้องเอ้ย อยากครับพักนี่ ไม่ค่อยมีเวลา หาอยู่หากินให้พี่น้องดูนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเนาะที่ติดตามผมอยู่ครับ ก็ฝาก กดแชร์กดไลค์ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ มืดพรานอีสานใต้ครับขอกล่าวว่าสวัสดีครับ